สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราเมื่อเราเข้าสู่สูงวัยเนาะ เมื่อเราเข้าสู่สูงวัยเราจะต้องรู้จักเรื่องการเสื่อมถอย ของมวลมนุษย์ แล้วก็สิ่งต่างๆค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวขอเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะคะว่าภาพเสียงของเราเป็นอย่างไรบ้างค่ะ วันนี้คือว่างอ่ะ <laughs> ว่างมากก็เลยต้องไลฟ์แต่วันนี้จะขอไลฟ์สักประมาณ 10-20 นาทีขี้เกียจทำคลิปค่ะเราก็ต้องมาไลฟ์นะคะวันนี้เรามาทำความรู้จักหลักการกฎของจักรวาลถึงเรื่องของความรกกันค่ะเรื่องของการเสื่อมถอยเรื่องของการเติบโตนะคะของกฎจักรวาลเพราะว่าเราอายุมากแล้วพอเราอายุมากแล้วนะคะทุกคนเราจะต้องรู้จัก การเสื่อมถอยหรือการเติบโต ตามธรรมชาติ ของสิ่งมีชีวิตหรือสภาพแวดล้อมค่ะทุกๆคนถ้าเกิดเรารู้ตรงนี้นะก็จะเป็นความรู้แบบนิดนึงอะค่ะประดับเชาปัญญาของเรานะคะว่าเอ๊ะทำไมมนุษย์ของเราเนี่ย เวลาที่เราอายุมากแล้วทำไมบ้านของคนที่เรามีอายุมากอะค่ะทำไมมันถึงรก เนาะถ้าเกิดเรารู้กฎแอนโทปีนะคะทุกคนแอนโทปีเนี่ยคือเราจะรู้ค่ะว่าทำไมมันต้องรกเพราะว่ามันเป็นกฎธรรมชาติค่ะทุกๆคนและทีเนี้ยเราจะต้องมาฝืนกฎธรรมชาติกันนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูขอดู ก่อนนะคะว่า ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะเมื่อกี้แค่เกริ่นหัวข้อนะคะ แค่เกริ่นหัวข้อโอเคภาพเสียงก็มานะคะทุกคนภาพเสียงมาแล้ว โอเค
รู้จัก การ
โอเคจ้ะมาค่ะทุกคนในวันนี้นะคะเรามาคุยกันแค่เบาๆถ้าเกิดเรารู้นะคะวันนี้ครูไลฟ์2ทิศทางนะคะไลฟ์ทางฝั่ง YouTube ด้วยแล้วก็ไลฟ์ทางฝั่ง บ้านฟ้าของเราด้วยนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกันเบาๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎจักรวาลหรือกฎของธรรมชาติเราอาจจะเคยได้ยินได้เห็นนะคะว่าทำไม มนุษย์เราเนี่ยเวลาที่แก่มานะคะที่ลูกๆเนี่ยจะได้พูดกันบ่อยๆว่าคุณแม่บ้านรกคุณยายบ้านรกแล้วทำไมเราจึงทำให้บ้านรกด้วยวัยของเรานะคะวัยของเราเนี่ยเป็นวัยที่แบบว่า50บวกๆแล้วนะคะครูอยากจะชวนทุกๆคนนะคะมาฟังดูนะคะว่าเราไม่อยากเป็นคนแก่ที่แบบว่าให้ลูกหลานนะคะมาบอกว่าบ้านเรารกนะคะแต่วันนี้ครูจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการที่แบบว่าในการจัดระเบียบบ้านหรือยังไงนะคะเพราะว่าตรงนั้นอ่ะคือเราพูดกันมาเยอะแล้วแต่ทีเนี้ยครูจะพูดถึงว่าทำไมบ้านเราจึงรกนะคะเพราะว่ามันเป็นกฎธรรมชาติค่ะที่จะทำให้ ความที่เป็นธรรมชาติอะค่ะ อย่างสมมติว่าต้นไม้นะคะ มันก็เติบโตแผ่กิ่งก้านสาขา ถ้าเกิดเราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้เราอะรดน้ำพรวนดินของเขาดีนะคะ แล้วก็ต้นไม้ต้นนั้นก็จะเกิดการเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขา และพอใบมันร่วงมันหล่นเวลามันแก่นะคะ ก็จะมีกิ่งที่มันเป็นกิ่งแห้งนะคะทุกคน และทีเนี้ยต้นไม้ต้นนี้ถ้าเกิดเราไม่ตัดนะคะ ทุกคนไม่ตัดหรือว่าไม่ไปเล็มกิ่งอะไรของมันเลยอะค่ะ ออกนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่รกๆให้เรานึกถึงว่าประมาณบ้านร้างนะคะ บ้านร้างที่แบบว่าเขาปลูกต้นไม้ไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยต้นไม้มันก็โตแผ่กิ่งก้านสาขานะคะ แล้วทีนี้ กิ่งก้านของมันเนี่ยพอใบมันหลุดมันร่วงมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงไปแล้วไม่มีคนดูแลต้นไม้ต้นนั้นนะคะ ต้นไม้ต้นนั้นก็จะแลดูรกแล้วก็เสื่อมโทรมตามสภาพเวลาค่ะ ทุกๆคนอันนี้เขาเรียกว่าหลักการของแอนโทรปีนะคะ ทุกคนแอนโทรปีเนี่ยคือมันจะเพิ่มขึ้นเสมอนะคะ มันเป็นกฎของจักรวาลค่ะ มันจะเพิ่มขึ้นเสมอถ้าเกิดเรานะคะไม่ใส่ใจพลังงานแอนโทรปีนี้นะคะ ทุกๆคน การที่เราจะใส่ใจพลังงานแอนโทรปีนี้ไม่ให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ คือทำอะไรคะ เราก็จะต้องดูแลต้นไม้ต้นนั้นค่ะ ทุกๆคน เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่ทำไมเวลาที่ มีคนเขาพูดกันนะคะ เด็กๆก็จะพูดกันว่าเวลาที่ครูสอนการจัดระเบียบบ้านนะคะ ว่าบ้านรกตรงนั้นตรงนี้นะคะ ก็จะมีการพูดถึงว่าคุณแม่บ้านรก คุณยายบ้านรกนะคะ นี่แหละค่ะ คือกฎของแอนโทรปีค่ะ ทุกๆคนคือเป็นกฎจักรวาลนะคะ เป็นกฎของธรรมชาติ และทีเนี้ยเรานะคะ เมื่อเราอายุและถ้าเกิดเรามาเจอครูนะคะ มาเจอครูกิ๊กเนี่ย ถ้าเกิดคุณมาเจอนะคะ ก็คือเราจะต้องฝืนกฎแอนโทรปีนะคะ ทุกๆคน เราจะต้องฝืนกฎจักรวาลค่ะ เพื่อที่จะทำให้ยังไงคะนึกถึงต้นไม้ที่ครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือต้นไม้ก็จะต้องได้รับการดูแลค่ะ ทุกๆคนนะคะ เพื่อที่จะทำอะไรคะ เพื่อที่จะให้เขาเติบโตแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขา ให้เป็นร่มโพล่มไทร เป็นต้นไม้ใหญ่ที่เรานั้นจะได้ไปแบบอยู่ใต้ร่มไม้ให้แบบ บดบังแดดบดบังให้มีลมพัดเย็นๆนะคะ ทุกๆคนเราจะต้องไม่ปล่อยให้ต้นไม้นะคะ มัน แห้งเหี่ยวแล้วก็ไร้ขาดการดูแลค่ะ เปรียบเสมือนคนเรานะคะ ทุกคนอันนี้เข้าเรื่องแล้วนะคะ เปรียบเสมือนคนเรานี่แหละ อย่างเราเนี่ย ก็เข้าสู่สภาวะมนุษย์ทุกคนค่ะอยู่ในสภาวะแอนโทรปีกันทุกคนนะคะเพราะว่ามันเป็นกฎของจักรวาลค่ะเมื่อเราเป็นคนเล็กๆนะคะเราเติบโตขึ้นมานะคะทุกคนร่างกายเราก็เสื่อมถอยตามกฎแอนโทรปีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลรูปร่างของเรานะคะกฎของแอนโทรปีสำหรับมนุษย์นะคะก็คือความ ร่วงโรยนะคะของวัยของเราค่ะเช่นผมนะคะถ้าเกิดผมเรายาวนะคะตามหลักเลยเราไม่ตัดก็คือเราจะเป็นคนที่ผมยาวลุงลังแล้วก็แบบ ไม่น่าดูค่ะทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจหลักแอนโทรปีนะคะทุกๆคนหลักของกฎจักรวาลนะคะเราจะต้องไม่ทำให้เรานั้นรกค่ะทุกๆคนนะไม่ว่าจะต้นไม้นะหรือว่าร่างกายของเราหรือว่าสภาพแวดล้อมค่ะทุกๆคนสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นะคะสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เช่นบ้านที่เราซื้อมาใหม่ๆนะคะทำไมบ้านมันจึงไม่รกนะคะเพราะว่า เรายังไม่ได้สะสมสิ่งของค่ะ ให้เปรียบเสมือนว่าเวลาเราไปซื้อบ้านนะคะบ้านตัวอย่างทำไมสวยจังเลยทำไมเขาจัดองค์ประกอบดีจังเลยนะคะ พอเรามีวัตถุหรือว่ามีสิ่งแวดล้อมอะไรเข้ามาเริ่มต้นสักหนึ่งอย่างนะคะมันจะเกิดพลังงานแอนโทรปีขึ้นมาค่ะทุกๆคนพลังงานแอนโทรปีเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดเราไม่ดูแลรักษานะคะเช่นบ้านจะสามารถเกิดพลังงานแอนโทรปีขึ้นได้ทันทีทันใดนะคะตู้เสื้อผ้าก็เหมือนกันค่ะทุกมุมมองของธรรมชาติเวลาที่เราอยู่นะคะหรือการใช้ชีวิตจะมีพลังงานแอนโทรปีนะคะเขาซ่อนอยู่ ตลอด อยู่กับเรานะตอนนี้ในตอนที่ครูพูดอยู่นะตอนนี้นะคะก็มีพลังงานแอนโทรปีเหมือนกันค่ะที่มันจะเข้ามาอยู่กับเรานะคะถ้าเกิดเราไม่ดูแลนะคะเช่นตู้เสื้อผ้าของเรานะคะจากที่มันโล่งๆนะคะเราก็จัดดีจัดดีตรงนี้เป็นเสื้อสีขาวตรงนี้เป็นเสื้อสีดำตรงนี้เป็นเสื้อลายใช่ไหมคะเราก็รักษาพลังงานแอนโทรปีอะค่ะไว้ให้มันอยู่ แบบ มาตรฐานแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่นะคะที่เราปล่อยให้แอนโทรปีนะคะมันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะทุกคนตู้เสื้อผ้าของเราก็จะรกค่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติเป็นเรื่องของ ธรรมชาติของจักรวาลอยู่แล้วค่ะ นะคะทุกคนถ้าเกิดคุณนึกไม่ออกนะคะให้นึกถึงต้นไม้เหมือนที่ครูพูดตอนต้นไลฟ์นะคะว่าต้นไม้ถ้าเกิดเป็นปลูกแรกๆก็ยังไม่มีกิ่งก้านสาขาเนาะพอเวลาที่มันเติบโตขึ้นมาเราไม่ตัดไม่อะไรสุดท้ายมันก็เหี่ยวแห้งนะคะทุกๆคนแล้วพอมาถึงตรงนี้นะเดี๋ยวครูจะขอ พูดถึงเรื่องเราแล้วกันนะคะวนมาถึงเรื่องของเราเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะเรานี่ก็มีพลังงานแอนโทรปีอยู่นะคะทุกคน เราจะต้องจัดการพลังงานนั้นนะคะยิ่งเราอายุมากขึ้นค่ะอายุ50นะคะวัยเกษียณอย่างเรานี่แหละครูก็เกษียณแล้วนะคะทุกๆคนก็คืออยู่บ้านนี่แหละค่ะก็คือมาบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกๆคนฟังว่าการใช้ชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างบางคนนะคะอาจจะพบเจอสิ่งที่มันเลวร้ายในชีวิตซึ่งถามว่าตัวครูเองครูก็พบเจอเรื่องราวที่มันร้ายหรือว่ามันไม่แฮปปี้มาในชีวิตเหมือนกันนะคะครูก็จะเอามาเล่าแล้วก็ให้กำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะแต่ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องพลังงานแอนโทรปีนะคะมันจะเพิ่มขึ้นเสมอถ้าเราไม่ใส่พลังงานไปจัดการค่ะทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับมวลมนุษย์นะคะร่างกายของเราถ้าเกิดเราไม่ดูแลเราไม่ออกกำลังกายนะคะความอ้วนความอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแผ่ ซ่านเข้ามาในร่างกายของเราค่ะทุกๆคนนะเพราะฉะนั้นเรามาฝืนพลังกฎจักรวาลกันค่ะด้วยการที่เรานะคะไม่ให้แอนโทรปีมันสูงขึ้นในตัวเราค่ะในวันนี้เราก็จะสรุปนะคะว่าตัวเรานะคะผู้หญิงเราทุกๆคนเราอยู่บ้านนะคะและเราก็เป็นเหมือนกับโฮมนะคุณเคยฟังเพลงบ้านโฮมไหมดอกไม้ประตูแจกันจานชาม ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะต้องตั้งครูไม่ได้เตรียมตัว <laughs> ไม่ได้แบบ ให้ตัวเราอะค่ะเป็นบ้านที่สามีอยู่ก็อบอุ่นลูกมาหาเราเราก็อบอุ่นนะคะทุกๆคนนะเดี๋ยววันหลังอาจจะซ้อมร้องเพลงมาร้องให้ฟังค่ะ เพลงนี้ครูชอบนะคะทุกคนเดี๋ยวตัดเข้ามาเดี๋ยวออกเรือไปนะคะคือเราจะต้องจัดการพลังงานแอนโทรปี ที่อยู่รอบข้างเราไม่ให้เกิดขึ้นเช่นความรกของบ้านนะคะทุกคนนะเช่น ตู้เสื้อผ้าของเรา เนาะแล้วก็ทุกหมวดใน5หมวดของการจัดบ้านแบบคมมะลินะคะเป็นหมวดเสื้อผ้านะคะเป็นหมวดหนังสือหมวดเอกสารหมวดจิปาถะรวมถึงของที่มีคุณค่าทางจิตใจค่ะทุกๆคนยิ่งเราอายุมากนะคะเราจะต้องดูแลไม่ให้แอนโทรปีค่ะมันสูงขึ้นเราจะต้องให้มันต่ำลงนะคะเพื่อที่จะทำให้บ้านเรานั้นสะอาดเรียบร้อยนะคะรวมถึงการดูแลตัวของเราด้วยค่ะว่าให้เรานั้นนะคะ สุขภาพดีนะแล้วก็เป็นต้นไม้ที่เป็นร่มโพล่มไทรนะคะให้ลูกให้หลานให้สามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอบอุ่นที่เขามีเราอยู่ในบ้านค่ะทุกๆคนเพราะฉะนั้นนะคะครูขอสรุปสั้นๆค่ะว่าพลังงานแอนโทรปีนะคะมีอยู่ทุกหัวระแหงนะคะที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ร่างกายอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าอยู่ที่ครัวนะคะหรืออยู่ที่ในร่างกายของเราเองค่ะทุกๆคนเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ลดพลังงานแอนโทรปีลงนะคะไม่ให้มันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นค่ะคนที่บ้านรกคนที่อ้วนคนที่ผมยาวคนที่ไม่ดูแลตัวเองนะคะอันนี้คุณไม่ผิดค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ กฎธรรมชาติของจักรวาลมอบให้เราค่ะทุกๆคนนะแต่เรา ของบางอย่างเราสามารถที่จะตามกฎจักรวาลได้แต่ของบางอย่างกฎจักรวาลเราก็ไม่สามารถที่จะเดินตามกฎจักรวาลตรงนั้นได้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินไปนะคะพลังงานแอนโทรปีเนี่ยเราจะต้องไม่ให้สูงขึ้นค่ะทุกๆคนนะเราจะต้องให้เขาลดลงยิ่งเราแก่นะคะพลังงานแอนโทรปีจะต้องลดลงค่ะทุกๆคนในวันนี้นะคะครูก็มาพูดสั้นๆค่ะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานแอนโทรปีนะคะให้ทุกๆคนเข้าใจค่ะยิ่งเราอายุมากนะคะเราจะต้องไม่เสื่อม สลายหรือ แตก แปรกิ่งก้านที่มันรกลุงลังนะคะให้กับคนรอบข้างค่ะทุกๆคนนะเช่นตู้เสื้อผ้านะคะทุกๆคนครัว ห้องนั่งเล่นของบ้านเรานะคะเราจะต้องดูแลไม่ให้รกนะคะ โอเค ก็แค่นี้ค่ะทุกๆคนวันนี้มาขอไลฟ์สั้นๆนะคะให้กับ สาวๆนะคะที่เป็น วัยเกษียณหรือว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะคะก็มานั่งเล่านั่งฟังกันนะคะว่าเรานั้นควรจะใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าหรือในไลฟ์หน้านะคะวันนี้ฝากนะคะทุกคนถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพลังงานแอนโทรปีนะคะทุกคนสามารถที่จะฟังแล้วนะก็สอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะคะว่า ในครูกิ๊กเล่าอีกทีซิแอนโทรปีนี่คืออะไรใช่ไหมคะเดี๋ยวย้ำให้อีกทีนะคะว่าพลังงานแอนโทรปีนี่นะคะมันคือกฎธรรมชาติของจักรวาลซึ่งเกี่ยวกับความรกหรือการที่ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจ ที่จะจำกัดเขานะคะเขาจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆก็คือการเติบโตถ้าเกิดคุณนึกไม่ออกนะคะว่าแอนโทรปีเป็นแบบไหนให้คุณนึกถึงต้นไม้หนึ่งต้นคือต้นเล็กๆที่เราเอามาปลูกแล้วเขาเติบโตขึ้นและขาดการดูแลค่ะทุกๆคนพอมันขาดการดูแลแล้วมันก็จะรกรุงรังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงพลังงานแอนโทรปีนะคะก็ให้คุณนึกถึงต้นไม้หนึ่งต้นที่ขาดการดูแลแล้วก็เติบโตแล้วก็เหี่ยวเฉาแล้วก็แห้งเฉาตายไป ในระยะเวลาของเขาค่ะแต่ถ้าเกิดคุณนั้นนะคะอยากจะเป็นต้นไม้ที่เติบโตขึ้น แล้วก็โดนแบบว่า ตัดนะคะโดนแต่งกิ่งโดนแบบดูแลที่มันดีๆอะค่ะทุกคนนะเราก็จะเติบโตด้วยความสวยงามค่ะรวมถึงความรกของบ้านด้วยนะคะทุกๆคนเพราะฉะนั้นนะเราจะต้องฝืนกฎธรรมชาตินะคะกฎธรรมชาติตรงนั้นนะคะหรือกฎจักรวาลนะคะเราจะต้องฝืนค่ะก็คือเราจะฝืนกฎหลักแอนโทรปีกันค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้นะคะครูไปแล้วนะคะวันนี้มาสั้นๆค่ะทุกๆคนนะและเดี๋ยววันหลังนะคะเรามาเจอกันใหม่นะมาคุยกันแบบ เรื่องแบบนี่แหละของคนวัย50บวกๆนะคะแล้วก็การแต่งตัวนะคะให้ลุคเราดีๆให้เรามีรายได้จากลุคเรานะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกๆคนบ๊ายบายค่ะ ยังไม่ได้ทักทายใครกันเลยนะคะงั้นก็ไม่ต้องทักทาย